มาตัดยางพอเมียตัดยางวันนี้ <laughs> ฝนแรงมาหลายวันแล้วเนี่ย เป็นเพื่อนเมียตัดยาง จักรจันทร์ก็ร้องดัง เป็นเพื่อนเมียตัดยางเนี่ย ตัดยางฝนแรงแล้ว ราคาก็ดีสักหน่อย20 กว่าบาทนะ <laughs> พอได้ซื้อ หนมซื้ออะไร กินเดือน ดือสินดดรอมฎอน <laughs> เป็นเพื่อนเมียตัดยางก่อน <laughs> จะได้กินนะเนี่ยฝนมันแรงแล้วก็ตัด พอได้ซื้อหนม แก้ <laughs> ถือศีลอดพอได้ ซื้อหนมซื้ออะไรเดือนรอมฎอนเดือนบวช เห็นยอดมันเห็นเลย เห็นน้ำย่างอยู่ มันย่อยไปหมดเลย ไม่ซื้อ เพชรมาใส่ เป็นเมียเป็นตัดยางก่อนเมียตัดยาง
ให้ใครเผามันหมดแต่มันอยู่ที่ไหน
นี่ได้สองต้นนี่ต้นเพิ่นไม่ออกดีอ่ะ
คนไทยท่องจำก็มีเยอะยามีไหมสักคนหนึ่ง
ตุ่ม ตุ่มตุ่ม
ไม่มีผมก็ไม่จำหรอก สมัยเรียนพี่น้องจำ8 จุด เวลาสอบเสร็จเหลือ3 จุด เวลาที่ ผ่านไป
ดูยางก็
อัลลอฮ์เขาว่า
ได้กินมั่ง
เพราะว่าเคยท่องจำอ่ะเวลาตอนเรียนเนี่ยปีละ2 ยุทธ2 ยุทธ2 ยุทธเรียนมหาลัยโอ้โหมีอลิฟลามมีมซาลิกะกิตาบุลารอยบะฟีฮุดัลลิลมุตตะกีนอัลลซีน ปืนมาเลยเวลาสอบมานะ8 ยุทธด็อกเตอร์ถาม3คำถามตอบไม่ได้ก็แล้วกันจะตรงไหนก็แล้วแต่นะ เวลาสอบเสร็จพี่น้องรู้ไหมมันหา
ขุดลงมาต่ำๆเลยนี่มันไม่ย่อยนี่ขุดลงมาเทียมตรงนี้
ไป หน่อย เดินทางกลับบ้าน นิกาปั๊บ
ขุดลงมาเทียมมันไม่ไปไหน
หายไปหมด คืออ่านแบบ อย่าง
ทำทางลงมามันถึงแค่นี้มันไม่ไปไหน
อาตา
มันไม่ข้าวนะ
ไป ก่อนยาซีนนี่โอ้โหก่อนไปอัลฮะดีษ ยาซีนนี่อยู่ปะเนาะแม่นต้นเดียว เพราะว่าเราต้องออก
มันย่อยไปอื่นเลยนะ
ไปเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาเชิญเกี่ยวใช่ไหม
ก็ เมื่อก่อนก็หยุดไปนาน <laughs> เพราะว่ายางไม่มีราคานี่ก็ พอโรคภัยไข้เจ็บมา ยางก็หลบมาตัดแล้วไม่มีการไหนจะได้ทำแล้วนอกจากยาง
เราจงทำอิบาดะห์เหมือนกับ เห็นอัลลอฮ์แต่เห็นไหม ไม่เห็นและอัลลอฮ์เห็นไหมเห็นอ้าวอันนี้คือสรุปนะข้อต่อมา ถามนบี
ได้จริง
วันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นบีบอกว่าฉันไม่รู้ว่าเกิดวันไหน ตอนไหน ไม่รู้ แต่วันกิยามะห์จะเกิดขึ้นวันศุกร์จำให้ดีนะวันศุกร์ รู้วันเฉย
ได้ไหม
แต่ไม่รู้ว่าศุกร์ไหน
อยู่
วันกิยามะห์จะเกิดขึ้นวันศุกร์นบีอาดัมถูกสร้างวัน
เนี่ยปล่อยลุกไว้หมดเลยไม่ได้ถาง <laughs> นี่ว่า ไม่มีงานอะไรยางขึ้นราคาแล้วก็เนี่ยถางแล้ว
และวันกิยามะห์ก็จะเกิดวัน ศุกร์ และวันศุกร์ ใครซอลาวาตต่อนบี หนึ่งครั้ง อัลลอฮ์จะซอลาวาตตามฉันไม่ใช่เฉพาะวันศุกร์นะทุกวันแหละ แล้ว นบีก็บอกว่าอัก
ขูดลงมาให้ต่ำๆเลยว่าให้มัน
อะลัยยะอัสซอลา
ขูดลงมาดี
จงซอลาวาตต่อฉันเยอะๆนะ
ทำ
วันศุกร์ขอพิเศษหน่อยตื่นเช้ามาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด
หักแล้วมัน
วะอะลาอาลิมุฮัมมัดเยอะๆเพราะการซอลาวาตเราจะถูกนำไปเสนอนบี มาลาอิกะฮ์จะพาไป
นั่นนะ
นะครับนั่นคือวันกิยามะห์เกิดวันศุกร์นบีบอกฉันไม่รู้มันจะเกิดวันศุกร์ไหนบอกไม่ได้แต่ฉันจะบอกถึงอาลามะ อาลามะแปลว่าเครื่องหมาย อาลามาตุสซาอะห์เครื่องหมายวันกิยามะห์ ว่ามัน มีอะไรบ้าง
อืม
อันนี้เอาสัญญาณเล็กก่อนนะ เพราะสัญญาณวันกิยามะห์มันมีสัญญาณเล็กแล้วก็สัญญาณใหญ่ สัญญาณใหญ่นู่นพวกนู่นเลยมาแล้วพวกดัจญาล พวกน
หาอยู่มาสิ
บีอีซาลงมาแล้วนบีอีซาจะเป็นคนฆ่าดัจญาลอะไรพวกนั้นอันนั้นสัญญาณใหญ่ เอาสัญญาณเล็กก่อน มีหะดีษบทหนึ่ง
ดัดตรงนี้ออกแล้วนะ
ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า นะครับ ซอฮาบะห์เล่าให้ฟังอย่างนี้ อินนัลลอฮะอัซซะวะญัลลา
นอกกัน
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลายักบิดุลอิลมะ ลายักบิดุลอิลมะมินอิซาอัน
ยางก็ออกดี หยุดมานานแล้วว่าตัดหยุดหลายวัน แต่พอหยุดนี้พอเริ่มมาตัดก็มันย่อยเดี๋ยวไหลดีน้ำยาง ยางมันก็ได้กินแล้วโลนึงก็ ขี้ยางนี่ก็20 กว่าบาท
หาคนอาเลมอาเลมไม่ได้แล้ว
20 บาทก็อยู่ได้แล้ว
เอาคนที่ไม่ต้องอาเลมหรอก
ได้กินได้ยากัน
คำว่าอาเลมที่นี่อาเลมศาสนานะ พี่น้องดูดิบางทีคนนะอ่านหนังสือได้ไปอ่านคำแปลได้เป็นตัวอิหมัมเลย แล้วก็ เป็นผู้นำเรื่องศาสนาแล้ว ลูก มันตอบปัญหา
มันก็ได้กินได้อะไร <laughs> พอได้ซื้อหนมแก้ ไม่ได้แก้หนม ลำละศีลอด <laughs> พอได้ซื้ออะไรกิน ซื้อยาก อยู่ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย <laughs> สมัยก่อยาวช่อง YouTube นะครับ สวัสดีนะครับ